เอานี้ค่ะ
179ค่ะ
อุ๊ยแม่ค้าใช้อายไลเนอร์ของอะไรคะ ทำไมกรีดตาสวยจัง
อ๋อ แม่ค้าใช้ของ Dazzle Me เลยค่ะ
ตัวไหนคะอยากได้
ตัวนี้เลยค่ะ
อ๋อ มันเป็นหัวแบบนี้เหรอคะ ไม่ค่อยชอบหัวแบบนี้เลยอะค่ะ มีแบบอื่นไหมคะ
มีค่ะ จะเป็นแบบดินสอทางนู้นเลยนะคะ
ไม่ค่อยชอบแบบดินสออะค่ะ กลัวเขียนไม่ถนัด มีแบบอื่นอีกไหมคะ
งั้นลองแบบนี้ไหมคะ อันนี้จะเป็นหัวพู่กัน
ไม่ค่อยชอบแบบพู่กันนะคะ มันเขียนยาก เอาแค่แป้งนี่แหละค่ะ
ได้ค่ะ ใส่ถุงไหมคะ
ไม่เป็นไรค่ะ อุ๊ย ทำไมหน้าใสจังคะ ใช้อะไร
แม่ค้าใช้ของมอยเจอไรเซอร์ศรีจันทร์เลยค่ะ
แนะนำหน่อยค่ะ
ได้ค่ะ ทางนี้เลยนะคะ
อ๋อค่ะ
ลูกค้าคะทางนี้ค่ะ
อ๋อค่ะค่ะ
ตัวนี้เลยค่ะ ลูกค้าใช้แล้วผิวชุ่มชื้นมาก
อืม ไม่ค่อยชอบมอยเจอไรเซอร์ค่ะ กลัวมันเหนียว
รับรองเลยค่ะว่าตัวนี้ไม่เหนียว
แต่ไม่ค่อยชอบครีมแบบซองอะค่ะ มันหมดเร็ว
ถ้ากลัวหมดเร็วซื้อแบบกล่องก็ได้นะคะ
อืมไม่เอาอะค่ะ ไม่เป็นไรดีกว่า
งั้นลูกค้ารับแค่แป้งใช่ไหมคะ
วันนี้ยังไม่เอาอะไรค่ะ เดี๋ยววันหลังมาดูใหม่นะคะ
เอ้า แป้งตรงนี้หายไปไหน เอ้า อยู่ไหน
เจ๊สวัสดีค่ะ
พี่พรสงกรานต์เล่นน้ำสนุกไหม
สนุกค่ะ
พี่พรกวาดข้างในให้ด้วยค่ะ
เจ๊คะ พี่ว่าจะขอเบิกเงินหน่อยได้ไหมคะ
ฮะ ก่อนสงกรานต์เพิ่งเบิกไปนี่
พี่ไปเที่ยวสงกรานต์หมดแล้ว ตอนนี้ไม่เหลือสักบาทเลยค่ะ
แต่พี่พรเบิกไปหมดแล้ว ตอนนี้เหลือแค่3,000เองนะ
เออ พี่เอา2,000ก็ได้ค่ะ เหลือไว้1,000
พี่พอลล่า
มิทีน ไปไหนมา กินข้าวหรือยัง
ผมว่าจะมาซื้อครีมครับ เล่นน้ำสงกรานต์จนหน้าดำหมดเลยครับ
ตายแล้วคนขาวๆของพี่หน้าดำหมดเลย ไปไปไปเลือกครีมเลยพี่จะซื้อให้ นี่นี่นี่อันนี้อันนี้ เจลโลสมูโต ตัวนี้จะช่วยปลอบประโลมผิวหลังโดนแดดเอาไปทานะ
เออว่าแต่พี่พอลล่าจะจ่ายเหรอครับ
ใช่ เดี๋ยวพี่จ่ายให้เอง แล้วจะอะไรบ้างอีกไหมไปไปไปเลือกไป เดี๋ยวจะเอาเงินจากไหนจ่ายวะ
พอแล้วครับ
ทั้งหมด 360 บาทค่ะ
เจ๊คะ อันเนี้ยลงบัญชีพี่ไว้ได้ไหม เดี๋ยวสิ้นเดือนค่อยจ่าย อ่ะอ่ะอ่ะนี่ทีน เดี๋ยวตอนเย็นพี่โทรหานะจ๊ะ รักนะ จุ๊บจุ๊บไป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 
เงินไม่มีแล้วก็ยังจะไปซื้อของให้ผู้ชายอีก แล้วสิ้นเดือนมันจะพอหักไหมพี่พร
นิววันนี้เห็นป้านกบอกว่ามีแม่บ้านมาเริ่มงานใหม่คนนึง
อุ้ยเห็นมากี่คนก็งั้นๆแหละ
เผื่อคนนี้โอเคแกอย่าเพิ่งตัดสินสิ
ขอโทษนะคะ
มีอะไรคะ
ขออนุญาตเช็ดโต๊ะนะคะ
เออ เดี๋ยวก่อนค่ะ โอ้ย เออแป๊บนึง
ขออนุญาตเช็ดเครื่องคิดเลขนะคะ
ขอโทษด้วยนะคะ ลูกค้า ยังมีเครื่องคิดเลขอีกอันนึงค่ะ ขอบคุณนะคะ
คิดตังค์หน่อยค่ะ
250 บาท 50 สตางค์ค่ะ
เอ๊ะสมัยนี้ยังมีสตังค์อยู่เหรอ
ค่ะ
มี250ไม่มีหรอกสตงสตังค์น่ะ
ลูกค้ามีเหรียญบาทไหมคะ จ่ายเหรียญบาทมาก็ได้ค่ะ เดี๋ยวหนูทอนให้
แค่50สตังค์ลดให้เถอะ
อ๋อ
คิดตังค์จะลูก
180 บาท 75 สตางค์ค่ะ
สตังค์อีกแหละอะ
ทอน 19 บาท 25 สตางค์นะคะ อ้าว เหรียญ25 สตางค์หมดเหรอ
โอ๊ย ทอนมา20 บาทก็จบแล้วแค่สลึงเดียวอะไรนักหนา
เออ
โอ๊ยแค่นี้ไม่ทำให้ร้านเจ๊งหรอกทอนมาเร็วๆเถอะฉันรีบ
ค่ะ
นี่มันยุคไหนแล้วจะมาสตงสตังอะไรชมพู่วันนี้กินข้าวเที่ยงกับอะไรอ่ะ
หนูได้ข้าวผัดมาค่ะเจ๊เมื่อเช้าตื่นทำข้าวผัดให้ลูก
อ๋อเหรอ
ลูกหนูชอบกินข้าวผัดมากเลยนะเจ๊เขาจะค่อยๆกินแล้วหยิบขึ้นมากินเองด้วยนะเจ๊น่ารักมากเลยอะค่ะ
อ๋อเก่งเก่งเก่งชมพู่พอดีจะถึงวันเกิดหลานเจ๊แล้วอ่ะมาช่วยเลือกของเล่นให้หน่อย
ไหนคะเจ๊อุ๊ยของเล่นตัวนี้ลูกหนูก็มีนะเจ๊อันนี้นะเจ๊ซื้อให้ลูกเนี่ยลูกหนูก็ไปโยนพังหมดเนี่ยพวกเนี้ยลูกหนูมีหมดเลยนะเจ๊ เจ๊ดูสิเนี่ยลูกหนูอ่ะกำลังหัดเดินกำลังแบบเดินต่อแตะต่อแตะน่ารักมากเลยนะเจ๊หนูว่าจะพาลูกไปเรียนว่ายน้ำดีไหมเจ๊เจ๊เนี่ยลูกหนูชอบเล่นน้ำมากเลยนะเจ๊เจ๊รู้ไหมวันนี้นะแม่ส่งวิดีโอมาให้ดูลูกหนูกินผักเก่งมากเลยเจ๊อยากดูวิดีโอไหมเดี๋ยวหนูเปิดให้ดูที่แม่ส่งมาให้นะนี่เจ๊ดูเนี่ยน่ารักมากเลยค่ะเจ๊ดูสิ
จ้ะน่ารักมากเลยจ้ะ น้องคะ
คะ
แนะนำกันแดดให้พี่หน่อยสิ
กันแดดอีฟตัวนี้เลยค่ะ หนูกำลังจะทำรีวิวพอดีเลย
โอ้โหแพงไปน้องตั้ง390อ่ะเอาไว้ก่อน
มุมนี้แสงสวย
คิดเงินค่ะ
อ๋อค่ะ 35 บวก 29 บวก 29 เป็น 93 บาทค่ะ
นี่ค่ะ
นี่ค่ะ อ้าว กันแดดที่อยู่ตรงนี้ไปไหนอะ เมื่อกี้ก็วางไว้ตรงนี้นี่ อ้าว
เจ๊คะหนูเอาเหรียญมาแลก เจ๊รับไหมคะ
เหรียญอะไร
มีทั้งเหรียญบาท เหรียญ5แล้วก็เหรียญ10ค่ะ หนูทุบกระปุกมา
โอ้ยเหรียญอยู่นี่ก็เต็มอยู่นี่ทอนไม่หมดสักที
เจ๊รับแลกเถอะนะคะ หนูอุตส่าห์ทุบกระปุกมา หนูจะเอาไปจ่ายค่าเทอมอะค่ะ
รับนะรับได้แต่เธอต้องเสียค่านับนะ100 ละ 5 บาท
ร้อยละ 5เลยเหรอคะ
ใช่ค่านับค่าเสียเวลาค่าเกะกะขวางทางลูกค้าของฉัน จะไม่เอาก็ได้นะเพราะว่าเหรียญฉันก็มีเยอะแยะนี่ฉันใจดีนะถึงให้แลก
งั้นไม่เป็นไรค่ะ หนูกลัวมันจะไม่พอจ่าย
เจ๊คะขอแลกเหรียญหน่อยได้ไหมคะ
แลกเท่าไหร่100เลยเหรอ
ใช่ค่ะขอเป็นเหรียญ10นะคะ
โอ๊ยไม่พอหรอกเหรียญที่มีก็จะทอนลูกค้าไม่พออยู่แล้ว
งั้นหนูขอแลกแค่50ก็ได้ค่ะจะเอาไปซักผ้า
50ก็ไม่พอหรอกเหรียญยิ่งหายากฉันจะเอาไว้ทอนลูกค้า
50ก็ไม่ได้เลยเหรอคะ
ไม่ได้ไปหาแลกร้านอื่นไป ของก็ขายไม่ได้ยังจะมาหาแลกเหรียญเรียกเลินอีก
ค่ะค่ะขอโทษด้วยนะคะ
เฮ้ย หมดหนี้160เองเหรอ เอาวันนี้ค่ะ
12 ชิ้น ชิ้นละ 20 เป็น 240 ค่ะ
เอา ติดราคา160ขาย240ได้ยังไงอะคะ
160 เป็นราคายกแพ็คของลูกค้าขายส่งค่ะลูกค้า
ก็หนูเอายกแพ็คก็หนูเอาหมดหนี้หนูก็ต้องเป็นลูกค้าขายส่งสิ
ลูกค้าขายส่งหมายถึงลูกค้าที่มีหน้าร้านแล้วก็มาเปิดบิล ซื้อสินค้ากับเราขั้นต่ำต่อบิล 1,200 ขึ้นไปค่ะ ถ้าลูกค้ามาซื้อยกแพ็คแบบนี้อันเดียวนะ ก็จะเป็นลูกค้าปลีกค่ะไม่ใช่ลูกค้าส่ง
งั้นพี่ช่วยส่งหนูออกไปได้ไหมคะหนูรู้สึกหน้าแตกยังไงก็ไม่รู้
ตะกร้าพี่เอาขึ้นมาก่อน
เนี้ยของหมดเยอะเลยไปเอาของมาเติมหน้าร้านหน่อยนะ
รับแซ่บค่ะ นี่ก็หมด นี่ก็หมด ตัวนี้ด้วย ปวดท้อง ไม่ไหวแล้ว
โอ๊ย รถเข็นไปไหนหมด นี่ไงรถเข็นพอดีเลย โอ๊ย ได้แล้ว จัดของต่อ
พร้อมเติมของ ฮะใครทำเนี่ย พี่นิว
เอ้า รถเนี้ยบหรอกเหรอ
เอาเป็นว่าเจรับ3คนเลยละกัน
ขอบคุณค่ะเจ
แต่จะมีคนนึงที่จะได้มาทำเกี่ยวกับเครื่องสกรีนนะ
หนูค่ะหนูค่ะหนูอ่านภาษาไทยได้
หนูก็พอจะอ่านได้คือกันค่ะ
พี่กะพอถือๆไทยๆได้อยู่จ้ะ
โอ้ยเธอสองคนแค่ข้ามมาไทยก็เกือบหลงทางอ่านป้ายบอกทางก็ยังไม่ถูก
งั้นมะเหมี่ยวมาทำเครื่องสกรีนกับเจ๊
ค่ะได้ค่ะ
ส่วนพี่พรกับชมพู่ทำหน้าที่แม่บ้านช่วยกัน2คนนะ
ได้ค่ะ ขึ้นหอดเฮือนเฮาเด้บักนิดหน่อยเฮ็ดหยังอยู่เนาะ
เห็นฝ่ายผูกแขนและคิดฮอดอีแม่เด้
สิคิดฮอดเห็นหยังอยู่หันบ้านนอกกับบ้านนอกอยู่นี่เจริญกระดอก
สวัสดีครับสาว
ๆสบายดี
เพิ่งเข้างานวันแรกเหรอครับ
ใช่ค่ะฉันชื่อมะเมียว
ผมซื้อเมทีนนะครับ ไม่ทราบว่าคุณมีแฟนหรือยัง
ยังค่ะ
งั้นผมขอเบอร์คุณได้ไหมครับ
คือ ชมพู่ชมพู่เบอร์โทรเธออะไร
จะบ้าบ่ถ้าจะมาเอาเบอร์สั่งไหนพี่ฟ้าจังไหน
โอ้ยพี่พรพี่พรเบอร์โทรพี่พรอะไร
ฮัลโหลอีแม่เฮ็ดหยังมื้อนี้ได้ออกไปนะอยู่บ่
เมื่อไหร่เงินจะออกเนี่ยฉันจะได้ซื้อโทรศัพท์
โทรหาบักหลาหน่อยก็นะ
ใครโทรมาน่ะพี่พร
ไม่รู้เบอร์ไม่คุ้นเลย
มิทีนแน่ๆเลย ฮัลโหลค่ะยังไม่ง่วงเลยค่ะปกติก็นอนดึกอยู่แล้ว อะไรนะคะ เปิดกล้องเหรอ
เปิดไม่ได้กล้องพัง
พอดีหนูง่วงนอนแล้วค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยคุยกันใหม่ อ่ะพี่พรหนูคุยเสร็จแล้ว
5 ทุ่มแล้วป่านนี้ลูกพี่นอนแล้วคราวหลังไม่ให้ยืมแล้วนะ
แค่นี้ก็บ่น ถ้าหนูซื้อ iPhone มาอย่ามาง้อแล้วกัน
เฮ้ออย่างเธอเนี่ยนะจะมี iPhone
มะเหมียวครับ ตอนเที่ยงว่างไหมไปกินข้าวกันไหมครับ
ว่างค่ะ ของหนูเอาซุกี้อันนึงค่ะ
ของผมเอาผักขึ้นฉ่าย
ได้ครับ เดี๋ยวนั่งถ่ายจะเข้านะครับผม
มะเหมียวครับ ยิ้มหวานหน่อยครับ
โอ้พี่มิทีนใช้ iPhone เลยเหรอคะ ไม่แปลกหรอกทำงานมาตั้งนานคงมีเงินเก็บเยอะน่าดู
พี่ไม่มีเงินเยอะหรอก พี่ผ่อนเอาครับ
ผ่อนได้ไงพี่ไม่ใช่คนไทยนี่
ผ่อนไปใช้ไปกับแซลมอนโฟนครับ ผ่อนได้ทุกสัญชาติไม่ต้องใช้บัตรเครดิต
เธอสั่งอะไรมานะมะเหมี่ยวกล่องใหญ่จัง
นี่
อะไรนะ
ก็โทรศัพท์ใหม่ไง
โหนั่นมัน iPhone 16 Pro Max เลยนี่
ยายแม่เหมียวแกไปขโมยของใครมา
จะบ้าเหรอหนูผ่อนเอา
ฮะผ่อน
ผ่อนไปใช้ไปกับแซลมอนโฟนเขามีหน้าร้านที่กรุงเทพได้ของไปใช้ก่อนผ่อนหมด แล้วเขายังมีของแถมน่ารักน่ารักให้เยอะเลย เลือกโทนสีของแถมได้อีก้ด้วยนะ
โอ
ฉันเลือกเป็นสีฟ้า
หลายคักหลายคักสมพู่น้ำหอมก็มีอู้
แม่พี่พ่อหลายหลาย
ขอซะเด้อนี่เด้อสิส่งไปให้บักลาอยู่บ้านเด้อขอซะ
ขอน้ำเนเด้อ ดีจังเลยฉันอยากผ่อนบ้างโทรศัพท์ฉันก็เก่าแล้ว
ไปผ่อนเลยผ่อนมือถือไม่ต้องใช้บัตรเครดิต ผ่อนง่ายได้เครื่องไวทักแซลมอนโฟน ตามมาจากคลิปนี้ร้านเขาให้ส่วนลดด้วยแคปรูปนี้ไปได้เลย แม่ค้าขอเปลี่ยนลิปได้ไหมคะ
มันเป็นอะไรคะ
ซื้อไปแล้วแต่ว่าสีมันไม่สวยอะค่ะ ก็เลยจะมาเปลี่ยน
อันนี้ใช้ไปแล้วนี่คะ ถ้าใช้แล้วเปลี่ยนไม่ได้นะคะ ลูกค้า
ใช้แค่ครั้งเดียวเองนะคะ มันก็ไม่ได้เปื้อนอะไรมากมายนี่
ใช้ไปแล้วใครจะอยากซื้อต่อคะ
ก็ไม่เห็นจะเป็นอะไรนี่คะ เรื่องแค่นี้ทำไมต้องคิดมาก
งั้นถ้าลูกค้าไม่คิดมากพี่ให้เปลี่ยนก็ได้ค่ะ แต่เปลี่ยนเป็นตัวที่เป็นสินค้าทดลองนะคะ
ทำไม
ก็น้องบอกไม่คิดมากนี่คะ อันนี้ใช้แล้วก็เปลี่ยนกับตัวทดลองที่ลูกค้าคนอื่นลองแล้ว แฟร์ๆกันค่ะ
แต่อันนี้ใช้แค่ครั้งเดียวเองนะ
ไม่พอใจก็ไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้นะคะ ก็ใช้สีเดิมไป
เฮ้ยไม่เปลี่ยนก็ได้ ตัวทดลองโดนใช้ไปกี่ครั้งแล้วเขาจะอยากใช้ต่อ
โอ้ร้านนี้มีตัวทดลองทุกอันเลยป๊าดโถ ไม่ได้ไม่ได้ เนื้อบางไปไม่เหมาะกับเราอุ้ยลองอันนี้ดูสิอุ้ย นั่งก่อนปวดขาของลองเยอะแยะต้องลองมันทุกตัวเลยเนี่ย สีเข้มไป อันนี้ก็ไม่ได้อันนี้ก็หนาไปอันนี้เนื้อดีแต่ไม่มีกันแดดอู้
อ้าววันนี้ลูกค้าไม่รับอะไรเหรอคะ
ไม่หรอกลองดูแล้วไม่มีอะไรถูกใจเลยวันหลังแล้วกัน แม่ค้าเอาอะไรมาให้ทดลองเนี่ยดูสิหน้าฉันเป็นผื่นหมดเลย
ลูกค้าเป็นผื่นเพราะใช้ตัวทดลองของร้านเราเหรอคะ
ใช่เอาอะไรมาให้ทดลองเนี่ยมีมาตรฐานหรือเปล่า
แต่ปกติคนอื่นลองก็ไม่มีใครเป็นอะไรนะคะ คุณพี่แพ้หรือเปล่าคะ
ฉันไม่เคยแพ้เครื่องสำอาง
งั้นหนูขอดูหน่อยได้ไหมคะ ตัวไหนคะที่คุณพี่ลอง
วันนั้นน่ะฉันลองทุกตัวเลย
ฮะ ทุกตัว
ก็ใช่นะสิถ้าไม่ลองแล้วจะรู้ไหมว่าตัวไหนดีไม่ดี
ตัวทดลองในร้านมี50กว่าชิ้น คุณพี่ลองหมดเลยเหรอคะ
ใช่จ่ายค่ารักษาหน้าฉันมาเลยงานนี้ไม่ต่ำกว่าหมื่น
หมื่น
พี่คะ พอดีหนูมาซื้อของแล้วเงินที่พี่ทอนให้หนูแล้วมันขาดค่ะ
อ้าวจริงเหรอคะ อุ๊ยขาดเยอะเลยเหรอ
ใช่ค่ะ หนูก็เพิ่งเห็นว่ามันขาด
ซื้อไปเมื่อกี้เหรอคะทำไมพี่จำไม่ได้
พอดีหนูมาซื้อตั้งแต่2-3 วันที่แล้วอะค่ะ
อ้าว2-3 วันเลยเหรอทำไมน้องถึงไม่รีบมาเปลี่ยนตั้งแต่แรกล่ะคะ
หนูก็เพิ่งเห็นนะคะ พี่ทอนให้หนูก็จับใส่กระเป๋าเลยไม่ได้ดูเลยค่ะ
เดี๋ยวพี่เปลี่ยนให้ก็ได้ค่ะ แต่ถ้ารอบหน้ามีปัญหาน้องรีบกลับมาบอกพี่เลยนะคะ อย่าให้เกินภายในวันนั้น
ได้ค่ะ ขอบคุณนะคะ ต้องถอดรองเท้าด้วยเหรอ พี่คะ หนูฝากซื้อน้ำหอมมาดามฟินหน่อยค่ะ พอดีรองเท้าหนูถอดยาก
อ๋อ ได้ได้ได้
นี่ค่ะพี่ขอบคุณค่ะ
ฮะแถมโลชั่นด้วยเหรอ คิดเงินค่ะ
ตังทอน351จ้า
อ่ะ เดี๋ยวพี่จะเข้าไปเลือกของพี่ต่อ
ขอบคุณมากนะคะพี่